รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่ 3 กันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับการเลี้ยงโคนมนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อสังคมไทย แต่ปัญหาหนึ่งนะครับที่เกษตรกรมักจะพบในปัจจุบันก็คือการขาดแคลนหญ้าสดให้วัวกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าแล้งนะครับวันนี้เราจะได้เห็นกรรมวิธีการทำหญ้าหมักนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายๆ และก็มีหลักการคล้ายๆกับการถนอมอาหารของคนเรานั่นเองเป็นผลงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร เทคนิคจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้ในช่วง Science Hit ครับ
ช่วงสายฮิต
คุณผู้ชมคะที่จังหวัดสกลนครนะคะ ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งค่ะที่มีการเลี้ยงโคมากในประเทศนะคะ และที่เรารู้จักกันแล้วก็มีชื่อเสียงมากนั่นก็คือโคขุนโพนยางคำวันนี้เราจะไปดูกันค่ะว่าวิธีการเลี้ยงโคให้ได้คุณภาพเขาทำกันอย่างไรค่ะ
ด้วยสภาพพื้นที่ที่เหมาะสมและมีช่องทางการจำหน่ายทำให้เกษตรกรในจังหวัดสกลนครนิยมเลี้ยงวัวจำนวนมากที่ขึ้นชื่อคือโคขุนโพนยางคำโคขุนคือการขุนวัวเนื้อด้วยอาหารที่มีคุณภาพมีคุณสมบัติครบทั้งลักษณะรูปร่างที่ดี และให้เนื้อที่ดีตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยเกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อหากไม่ใช่โคขุนจะปล่อยให้หากินหญ้าตามธรรมชาติแต่ปัจจุบันในช่วงฤดูแล้งพืชอาหารสัตว์จะหายากซึ่งเกษตรกรจะให้อาหารหยาบทดแทนโดยเฉพาะฟางข้าวซึ่งจะมีคุณค่าทางอาหารต่ำขาดแหล่งพลังงานและแร่ธาตุทำให้โคได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายขาดโภชนะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครจึงนำเทคโนโลยีการผลิตมาใช้ในการผลิตอาหารสำหรับโคขุนโดยใช้เครื่องจักรทางวิศวกรรมมาช่วยเพื่อผลิตหญ้าหมักสำหรับโคขุนเป็นอาหารผสมเสร็จที่สามารถเก็บไว้ได้นาน
ในการผสมอาหารข้นแต่ละสูตรนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับช่วงวัยของวัว อาจารย์มีทั้งหมดกี่สูตรคะ
จริงๆแล้วในฟาร์มเรามีอยู่หลายสูตรนะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับช่วงของสัตว์นะครับอย่างเช่นสูตรที่1เนี่ยเป็นเรื่องของสูตรของโคพักรีดก็คือวัวที่ไม่ให้ผลผลิตสูตรที่2ก็คือในสูตรของโคเนื้อทั่วไปนะครับซึ่งเราก็จะผสมแตกต่างกันกับโคพักรีดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือสูตรสำหรับโครีดนมนะครับจะเป็นสำหรับที่โคให้ผลผลิตที่สูงนะครับเพราะนั้นก็จะผสมให้ได้สัดส่วนที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสูตรสุดท้ายก็คือเป็นสูตรของโคสาวนะครับซึ่งก็จะมีการจัดการการให้อาหารที่แตกต่างกันกับโคในสูตรอื่นๆ
ค่ะ ทั้ง4สูตรมีส่วนผสมอัตราส่วนแตกต่างกันและส่วนผสมหลักๆนี่คือคล้ายกันไหมคะ
ครับโดยทั่วไปเราก็จะมีส่วนของวัตถุดิบที่คล้ายคลึงกันนะครับอย่างเช่นในส่วนของแหล่งของพลังงานเนี่ยเราก็จะใช้มันเส้นนะครับซึ่งหาได้ในท้องถิ่นนะครับในส่วนของแหล่งโปรตีนเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของกากถั่วเหลือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของกากเมล็ดฝ้ายแล้วก็ในส่วนของกากมะเขือเทศ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นแหล่งที่เราหาได้ในพื้นที่ของเราครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มความกินของสัตว์เช่นกากน้ำตาลแล้วก็พวกแร่ธาตุกับวิตามินครับ
อาหารข้นตรงนี้พอเราผสมกันเรียบร้อยแล้วค่ะเราสามารถที่จะนำไปให้โคบริโภคได้เลยไหมคะ
ครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราผสมเสร็จเนี่ยเราจะต้องเอาไปให้สัตว์กินทันทีนะครับเพื่อที่จะให้
ค่ะ ค่ะ
สัตว์เนี่ยได้รับอาหารใหม่ๆซึ่งจะทำให้สัตว์เนี่ยกินได้เยอะขึ้นนะครับตรงนี้เราจะต้องรีบให้สัตว์ทันทีหลังจากที่เราผสมนะครับ
ค่ะ ค่ะ และเดิมแล้วเกษตรกรเขามีอาหารข้นที่จะให้สัตว์กินไหมคะ
โดยทั่วไปนะครับการเลี้ยงโดยมันต้องแยกเป็น2ส่วนนะครับอย่างโคเนื้อเนี่ยโดยทั่วไปเกษตรกรเขาก็จะปล่อยให้กินตามแปลงหญ้าที่ขึ้นตามที่สาธารณะนะครับอย่างนั้นเขาก็จะไม่มีการเสริมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ก้าวหน้าขึ้นมานิดนึงก็จะมีการเสริมอาหารข้นแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรก็จะไปซื้อหัวอาหารนะครับซึ่งจริงแล้วตรงนั้นถือว่าต้นทุนสูงมากเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปมหาวิทยาลัยก็จะสนับสนุนเรื่องของเทคนิคการผสมอาหารใช้เองในฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เลือกวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับอาหารจากบริษัทครับ
อาจารย์คะสูตรของการทำอาหารผสมครบส่วนหมักค่ะมีส่วนผสมอะไรหลักๆบ้างคะ
ครับโดยทั่วไปเนี่ยอาหารผสมครบส่วนหมักก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนใหญ่ๆก็คือฟางข้าวแล้วก็อาหารข้นนะครับในส่วนของฟางข้าวเนี่ยโดยปกติแล้วก็เราจะได้ฟางข้าวที่เป็นที่มาจากฟาร์มส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นยาว
ค่ะ ค่ะ
แต่เราจำเป็นที่จะต้องมาสับให้มันมีขนาดเล็กลงนะครับประมาณ
ค่ะ
3-5 เซนนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะผสมคลุกเคล้าให้ได้ดีกับอาหารข้น
และขั้นตอนการทำค่ะอาจารย์อัตราส่วนด้วย
ครับผมขั้นตอนในการทำนะครับหลังจากที่เราได้ฟางกับอาหารข้นมาแล้วนะครับเราก็จะผสมฟางเนี่ย20
ค่ะ
กิโล กับอาหารข้นนะครับอีก80กิโล
ค่ะ
ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับหลังจากกระบวนการคลุกเคล้าเราก็จะมีการเสริมด้วยกากน้ำตาล กับน้ำนะครับเพื่อที่จะสามารถคลุกเคล้าให้เข้ากันระหว่างอาหารข้นกับฟางข้าวครับ
เดิมสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีหญ้าหรือว่ามีอาหารที่เขากินอยู่แล้วทำไมอาจารย์ต้องคิดค้นค่ะในส่วนของอาหารผสมครบส่วนหมักขึ้นมาด้วยคะ
ครับ อ๋อครับจริงๆแล้วเนี่ย โดยหลักการง่ายๆก็คือว่า เริ่มต้นก็คือฟางข้าวเนี่ยเราหาได้ง่ายมากนะครับแล้วก็มีปริมาณมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะให้เอาฟางมาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือ บางทีการให้หญ้าที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ยโภชนะมันยังไม่เพียงพอนะครับอย่างไรเราก็ต้องมีการเสริมอาหารข้น
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะครับในการหาหญ้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากมากในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราต้องทำอาหารที่มันสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทำครั้งเดียวแล้วสามารถที่จะมีเวลาเพิ่มมากขึ้นนั่นคือ
ค่ะ
จุดประสงค์หลักที่เราทำขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคืออาหารผสมครบส่วนหมักจึงเป็นอีกทางหนึ่งที่เกษตรกรน่าจะต้องเอามาใช้เพื่อลดทั้งต้นทุนลดทั้ง ปัญหาเรื่องแรงงานต่างๆนะครับที่เราจะต้องออกไปหาหญ้าสดนะครับหลักการของการทำนะครับเรา
ค่ะ
เป็นการถนอมอาหารนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะถนอมอาหารได้เนี่ยอาหารที่เราหมักลงในถังเนี่ย
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องไม่มีอากาศนะครับถ้ามีอากาศเนี่ยจุลินทรีย์
ค่ะ
ที่เป็นโทษเนี่ยจะสามารถทำงานได้นะครับก็จะทำให้อาหารนี้เน่าเสียนะครับเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่เราต้องการก็คือจุลินทรีย์ที่ผลิตกรดแลคติก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไล่อากาศให้เยอะๆที่สุดเพื่อทำให้นะครับสภาพเนี่ยเหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของเขานะครับเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเขาก็จะสร้างกรดออกมาเพื่อที่จะรักษาอาหาร หมักไว้ให้คงคุณภาพและเก็บไว้ได้นานครับ
นี่คือขั้นตอนของการผสมเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เราก็เข้าสู่ขั้นตอนของการหมักได้เลย
ครับผมครับผสมเสร็จปั๊บจะต้องรีบทันทีรีบที่จะลงในถังแล้วก็รีบอัดให้มันแน่นเพื่อที่เราจะลดการปนเปื้อนของพวกจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในอากาศแล้วก็มีอยู่เพราะฉะนั้นวิธีการคือผสมเสร็จแล้วจะรีบหมักลงในถังให้รวดเร็วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือกระบวนการที่เราจะต้องเติม อาหารให้เต็มถังนะครับ ถ้าเป็นในอดีตเราก็จะกระบวนการนี้ก็จะเอาคนขึ้นไป ขย่มให้มันแน่นนะครับเหยียบให้มันแน่นนะครับ
ค่ะ
ในขั้นตอนการอัดด้วยเครื่องจะต้องอัดให้แน่นไล่อากาศออกให้หมดเพื่อให้เกิดจุลินทรีย์ได้ง่าย และคงคุณภาพของหญ้าได้นาน หญ้าหมักจะมีสารอาหารครบถ้วนเหมาะสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงโคขุนทำให้วัวโตไวได้คุณภาพส่วนเครื่องทำหญ้าหมักจะช่วยลดแรงงานได้มาก หากใช้เครื่องสามารถทำได้50ถังต่อวันทุ่นแรงลดรายจ่ายเพิ่มรายได้จากการจำหน่ายโคคุณภาพ
คุณผู้ชมครับอย่างที่เราได้เห็นกันไปนะครับว่าการทำหญ้าหมักด้วยเครื่องอัดหญ้านั้นหากใส่สารอาหารที่ดีเข้าไปแล้วนั้นก็จะทำให้หญ้าหมักมีคุณภาพมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับนอกจากจะช่วยทดแทนอาหารหลักได้แล้วยังมีสารอาหารที่จำเป็นต่อโคอีกด้วยครับ
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
อีกหนึ่งองค์ประกอบที่มีความสำคัญสำหรับการทำหญ้าหมักก็คือเครื่องอัดผสมหญ้าหมักนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีการผสมกันด้วยมือแต่การนำเอาเครื่องจักรมาใช้นั้นนอกจากจะทำให้มีความสะดวกแล้วยังเกิดความรวดเร็วในกรรมวิธีการผลิตอีกด้วยครับเครื่องจักรที่ว่านี้นั้นมีลักษณะการทำงานอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ผู้คิดค้นเครื่องนี้กันครับ
ช่วงสายฮิต ทีมนักวิจัยจากคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร คิดค้นเครื่องอัดหญ้าหมัก โดยทำงานด้วยระบบไฮดรอลิก ใช้พลังงานน้อยที่สุด แต่ให้ประสิทธิภาพสูงสุด
ส่วนประกอบของเครื่องอัดหญ้าหมักมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับก็ส่วนแรกที่สำคัญก็คือถังที่เราจะใช้ก่อนก็เพราะเป็นต้นแบบนะครับก็คืออันนี้จะเป็นถังที่เขาเหลือจาก
ค่ะ
การที่เขา ขนส่งพวกสารเคมีเข้ามาแล้วเป็นถังพลาสติกคุณภาพดีซึ่งจะสามารถใช้วนได้
ค่ะ
เป็น10 ปีนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะออกแบบตามขนาดของถังที่เราจะใช้ก็คือ
ค่ะ
ขั้นต้นก็ต้องมีโครงที่จะสามารถรับแรงแล้วก็ที่จะกดเข้าลงไปได้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือกระบอกไฮดรอลิก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องยาวพอสมควรเพราะว่า เราจะต้องอัดให้มันลงไปถึงข้างล่างครับให้แน่นค่อยๆแน่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้
แล้วก็มีตัวฐานกด
ตัวครับมีตัวแผ่นเหล็กที่จะเป็นตัวกดเข้าไป
ค่ะ
ตอนแรกก็ใช้แผ่นเหล็กที่แบบตันธรรมดาแต่มันจะมีปัญหาว่ากดไปแล้วมันจะมีแรงลมต้านครับก็เลยต้องใช้เจาะรูให้ลมมันระบายออกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับในส่วนถัดมาที่สำคัญก็คือเป็นตัว สวิตช์เพื่อที่จะ
ค่ะ
บังคับควบคุมว่าเราจะให้กดลงหรือดันขึ้นนะครับ และตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือมอเตอร์ซึ่งมอเตอร์ต้องมีขนาด ตอนนี้คือใช้3แรงม้านะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนเริ่มแรกนะครับเราก็จะใส่อาหารลงไปในถังให้เต็มก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะกดไปรอบแรกก่อนใส่ไปเต็มๆตอนแรกจะนึกว่าโอ้โหเต็มแล้วไงครับจริงๆไม่แน่นพอกดไปปุ๊บจะลงไปครึ่งถังเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเติมลงไปแล้วเราจะใช้ตัวอาหารเป็นตัวเพิ่มแรงดันจากตัวที่กดลงไปอีกทีหนึ่งด้วยครับ
ค่ะ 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 ใช้อาหารเมื่อสักครู่ที่ผสมไป100กิโลนะคะ
ครับ
มาเติม แล้วก็ทำการอัดไปเรื่อยๆ
ครับถ้าเครื่องนี้อัดไม่ลงแล้วเนี่ยก็หมายความว่าแน่นพอ คือถ้าอยู่ในสภาพที่ปิดฝาเนี่ยจะสามารถอยู่ได้ข้ามปีเลยครับ คือกรดเนี่ยเขาจะ preserve ไว้จนกว่าเราจะเปิดถ้าไม่มีออกซิเจนเข้าไปคุณภาพของอาหารก็จะคงนิ่งอยู่อย่างนั้นเหมือนหลักการทำไซเลจทั่วไป
ค่ะแล้วถ้าเกิดเปิดแล้วนี่เราต้องใช้ให้หมดทันทีไหมคะ
ก็สามารถอยู่ได้ประมาณ2 วัน วันครึ่งถึง2 วันถ้าเปิดแล้วเขาโดนอากาศอีกครั้งหนึ่งมันจุลินทรีย์ข้างนอกเขาก็จะเริ่มทำงานใหม่ครับก็จะเกิดการเน่าเสียได้
ในถังนี้คือ100กิโลกรัมอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในกรณีค่ะถ้าเกิดว่าเกษตรกรหรือว่าคนที่เขาจะไปปรับใช้เครื่องเขาไม่ได้ใช้ภาชนะเป็นถังแบบทรงกลมแบบนี้นะคะ
ครับ
สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของจานอัดได้ไหมคะ
ครับก็จริงๆเครื่องตัวนี้เนี่ยก็เราก็คิดไว้เผื่อตรงนั้นเหมือนกันว่า
ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วภาชนะเนี่ยไม่ใช่เป็นรูปทรงกลมเราก็สามารถเปลี่ยนเพลทเหล็กตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราปรับให้เหมาะกับภาชนะที่เราจะใช้แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนภาชนะเราก็ปรับเปลี่ยนเพลทเหล็กตรงนี้ก็เราก็จะมีตัวสลักที่จะเปลี่ยนเราก็แค่ทำตัวนี้เพิ่มเครื่องตัวนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกันใช้หลักการเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวฝาตัวนี้เนี่ย เป็น ถังพลาสติกที่ เขาจะมีฝาปิดแล้วฝาปิดเขาจะมีที่ล็อกนะครับก็คือ
ค่ะ อ๋อคือจากขั้นตอนตรงนี้เราก็ต้องปิดฝา
เดี๋ยว ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะปิดฝาลงไปเนี่ยแล้วเราก็ถังตัวนี้เนี่ยที่เลือกใช้อีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกเนี่ยแหละครับที่เป็นจุดที่ดีของเขาก็คือ
ค่ะ นอกจากความแน่นของฝาแล้วเราต้องทิ้งระยะเวลาของอาหารไว้กี่วันคะอาจารย์
ก็ตามหลักการก็คือประมาณ14วันแต่จริงๆจากการศึกษาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วภายใน7วันกรดเขาก็จะเกิดขึ้นแล้วก็สภาวะในถังเขาก็จะเข้าสู่สภาวะที่เป็นกรดโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ
ค่ะ ถือว่าคุณภาพอาหารก็เอาไปให้สัตว์กินได้แล้ว
สามารถเอาไปใช้ให้สัตว์กินได้
จากการคิดและค้นพบเครื่องผลิตหญ้าหมักและเป็นเทคโนโลยีต้นแบบที่สร้างขึ้นมาโดยนักวิจัยไทยเพื่อคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาทีมวิจัยจึงเตรียมขอจดอนุสิทธิบัตรเป็นของมหาวิทยาลัยแต่หากเกษตรกรสนใจก็สามารถนำไปปรับใช้ได้
ทราบว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกเป็นเครื่องต้นแบบเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็เริ่มคิดขึ้นมาด้วยกันเพราะว่า
ค่ะ
อาหารผสมครบส่วนหมักเนี่ยที่นี่ก็เป็นที่คิดขึ้นที่แรกแล้วเราก็ได้ไปลองใช้กับเกษตรกรตามที่ได้โครงการคลินิกเทคโนโลยีปี
ค่ะ
49 นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เลย ปัญหาเนี่ยมันก็เลยเกิดที่นี่ก็เลยเป็นการพัฒนาต่อยอด จากที่เราได้ลงมือไป ขยายความรู้สู่ถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นเครื่องแรกตัวนี้ก็ถือว่า มีประสิทธิภาพดีระดับหนึ่งครับแต่ว่าหมายความว่าถ้ากลุ่มเขาเป็นกลุ่มเล็กๆเครื่องนี้ก็เหมาะสม แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นไปเหมือนถ้าเป็นที่สหกรณ์วาริชภูมิที่มีสมาชิกผู้เลี้ยงโคนมเยอะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าตัวนี้ก็จะเล็กเกินไปสำหรับเขาครับในส่วนนี้ผมกับทางทีมงานก็ได้ทำเรื่องขอจดอนุสิทธิบัตรไป แต่ไม่ใช่เพื่อที่จะต้องการไปขายนะครับ
ค่ะ
เป้าหมายของเราคือเพื่อจดไว้เพื่อเป็นของมหาวิทยาลัย กลุ่มที่เขาเป็นการค้าเหมือนกับช่วยเกษตรกรไม่งั้นเขาก็จะไป
ทำเพื่อจำหน่าย
ทำเพื่อจำหน่ายแล้วก็อาจจะเอาเปรียบเกษตรกร
แม้จะเป็นเครื่องต้นแบบแต่ประสิทธิภาพการทำงานและคุณภาพของหญ้าหมักที่ได้ก็ทำให้เกษตรกรสนใจที่จะนำวิธีการทำอาหารสำเร็จรูปด้วยเครื่องนี้ไปใช้กับโคขุนของตน
ลุงคิดคะของลุงคิดนี่คือใช้หญ้าหมักของอาจารย์มานานหรือยังคะ
ก็ ปีที่แล้วเนี่ยครับที่ทดลองครับ
ค่ะ เริ่มต้นใช้ยังไงคะอาจารย์เข้าไปหาเราหรือว่าเราเข้ามาหาอาจารย์คะ
ครับอาจารย์เข้าไปหาครับอาจารย์ไปหาเกษตรกรแบบว่าอยาก
ค่ะ ค่ะ
ให้เกษตรกรเนี้ยไอ้ส่วนมากก็อาจารย์ท่านก็อยากจะให้เกษตรกรเรานี่แหละครับไป มาไอ้หันมาทำที่แบบว่า บางคนก็เกษตรกรบางคนก็เลี้ยงวัวก็พื้นที่มันมีน้อยนะอาจารย์ก็แนะนำแบบว่าถ้าสนใจถ้าอยากจะเลี้ยงอย่างนี้ก็
ค่ะ
อาจารย์มันก็ไปแนะนำก็อย่างว่าแหละครับเกษตรกรก็ส่วนมากมันก็คือถ้าเรา ใช้หญ้าหมักของใช้อาหารหมักของอาจารย์เนี่ยมันก็ต้องลงทุนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนมากเกษตรกรก็นี่แหละครับก็ต้องเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละเยอะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้ามาใช้หญ้าหมักของอาจารย์นี่ก็ดีครับดีเพราะที่เอาไปทดลองแล้วก็ ดีมากเลยแต่ว่ามันต้นทุนนี่แหละครับ
อืม ที่บอกว่าดีเรื่องของคุณภาพเห็นผลแตกต่างกับอาหารเดิมยังไงคะ
แตกต่างก็คือ มันจะโตเร็วครับ
ค่ะ
ครับโตเร็วคือที่ว่า เราทดลองนี่เราทดลองอาหารของอาจารย์เนี่ยเราต้องหาวัวตัวที่ผอมนะครับเข้ามา
ค่ะ
เลี้ยงควบคู่กับวัวที่อยู่ข้างนอกแบบกินอาหารแบบที่ไอ ธรรมชาตินี่แหละครับกินหญ้านี่แหละครับ
ค่ะ
มันก็เหมือนสมมติว่าสองเดือนเนี่ยมันก็แตกต่างไปเยอะนะครับ
ค่ะ
ตัวที่ผอม มันก็ โตเร็วอ้วนเร็วครับ
และนั่นก็คือเรื่องเล่าความสำเร็จของการถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำหญ้าหมักให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครค่ะ
คุณผู้ชมครับหญ้าหมักนั้นถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารสัตว์ในช่วงฤดูแล้งนะครับส่วนเครื่องทำหญ้าหมักนั้นก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยทุ่นแรงคนเรานั่นเองทั้งหมดนี้นั้นไม่ได้มีหลักการในการคิดที่สลับซับซ้อนอะไรนะครับแต่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความพยายามในการพัฒนาและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นนั่นเอง
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรา มีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ 18 สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คลินิกเทคโนโลยี สร้างคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากคลินิกเครือข่าย ที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ คลินิกเทคโนโลยีที่พึ่งของชุมชน
การพัฒนาคุณภาพอาหารของโคนมในจังหวัดสกลนครมีกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับผลงานที่โดดเด่นก็คือเครื่องทำหญ้าหมักนั่นเองซึ่งนอกจากจะรวดเร็วแล้วก็สะดวกแล้วยังทำให้เกิดการพัฒนาและการต่อยอดในมิติอื่นๆอีกมากมายติดตามกันได้ในช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิดครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด ดร.เฉลิมพล เยื้องกลาง และทีมงานจากสาขาวิชาสัตวศาสตร์ คณะทรัพยากรธรรมชาติ และทีมงานทำงานวิจัยหญ้าหมัก หรืออาหารผสมครบส่วนหมัก ภายใต้โจทย์เพื่อการเพิ่มมูลค่าของฟาง และการทำอาหารเพื่อทดแทนอาหารพืชสัตว์ที่หายากในช่วงฤดูแล้ง โดยจะต้องเป็นอาหารสำเร็จรูปที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน เก็บรักษาได้นาน และทำได้ง่าย โดยมีพื้นที่เป้าหมายถ่ายทอดให้กับเกษตรกรที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยก่อน
ปกติอาหารผสมครบส่วนเนี่ยส่วนใหญ่เกษตรกรต้องเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับเกษตรกรขนาดเล็กเนี่ยเนื่องจากเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันยังมีความซับซ้อนอยู่นะครับก็จะมีเฉพาะเกษตรกรที่อยู่ในระดับ ฟาร์มปานกลางถึงระดับใหญ่เนี่ยเขาจะมีการใช้นะครับเพราะฉะนั้น ปัญหาที่เรามองอยู่ตอนนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ที่จะ สามารถมีกลุ่มนะครับหรือวิสาหกิจชุมชนที่จะทำเรื่องนี้แล้วก็ทำเป็นจุดที่จะสามารถที่จะผลิตแล้วส่งต่อให้เกษตรกรเลยโดยที่เกษตรกรไม่จำเป็นต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อหัวอาหารหรืออาหารข้น หรือไปหาหญ้าสดหรือฟางข้าวแต่เขาสามารถเอาตรงนี้เป็นอาหารสำเร็จที่จะเอาไปใช้ได้เลยในฟาร์มเพราะฉะนั้นเขาก็จะลดในเรื่องของ แรงงานที่จะต้องไปหาหญ้านะครับหรือ จะต้องไปซื้อหัวอาหารซึ่งมีราคาสูงนะครับแต่เราได้อาหารผสมครบส่วนหมักนะครับที่สามารถใช้ได้เลยเป็นอาหารสำเร็จแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้